ครับ ถ้าพี่น้องเก็บอีหลอกได้มานี่ นี่ครับ
ครับสวัสดีครับมาแล้วครับ
สองต้น
เก็บลำอีหลอกครับมื้อนี้
นั่นน่ะ โอ้ยเล็กน้อยจ้ะ
เริ่มต้น ลำอีหลอกสองลำแรกครับ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวสองลำ โอ้ดอกก็หอมได้ล่ะ
กินหอมบอกไป
หอม หอมดอกอีหลอกหอม
เนี่ยพ่นกับแพนด้ากับมาได้ครับมื้อนี้
ไปหาไปคน
แต่ว่าจะพูดละ ยามมาก่อนนะสิ
ไปเรื่อยๆ
ได้แนวมาตบจักรจันทร์น้ำครับ
เอาสิแนว ว่าแต่พ่อไอ้จันก็เอาอีหลอกก็เอา โอ้โหเท่าเลยอยู่คน้
เด
โอ้
ย่างไกลไปนี่แหละบางอย่างนี่สองได้นี่พ่อ
โอ้ย สองบ่โอ้พุ่นหนึ่งความขึ้น อืม นี่ความขึ้น นี่ โอ้
ได้เพิ่มอีกสองเนาะ
ได้สองมองละสอง เป็นสี่ละ
สีแดงน่ะ
ดอกกระเจียวก็ได้ละตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวสีแดง
ถ้าล่ำคือยาวกว่าหมู่แต่
อ๋อ
เงาอยู่แต่ว่ามัดไว้แต่มันแตกจากกัน
น้ำมัน อันเป็นโรคที่มันน้ำมาเหรอ
โอ้
แม่นจ้ะ
ได้กำใหญ่จ้ะ
อันนี้เป็นเอื้อยมูไง แม่นี่
สูงกว่าหมู่
เอื้อยพวกเอื้อยกับโค้งซ้ำกันเลย
นี่เป็นรุ่นพี่
โอ้มันบ่หักบ่เอา จะฟ้ามันอันนี้ ต้องสู้กันซะละ
พักยกก่อนครับ
เออ
แม่นี่ที่สี่เจเด
มันยาวกว่าหมู
โค้งเข้าไป
ที่บ่หัก
หักก็หักตัว
เฮ้ยมันคือเท่แท้เป็นวงกลมเลย
อืม อืม
ย่างน้ำกันอีกครับวันนี้
มา
เฮ้ย
หาได้หลายอย่าง
ได้เป็นบ่วงเลย
อืม
เดี๋ยวเอาไป
ตัวเงี้ยวๆหน่อยเป็นวง
มากกว่าน้อ มาเก็บไฟล่ำอีหลอกมื้อนี้ เอามากับฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ
อืม
<laughs> ไปหากิล่ำอีหลอกน้ำกันอีกวันหาผักหวานหาดอกกระเจียวได้บานนี้
เนี่ย เห็นอีกบ่แล้วเบิดปลามันเลยเดี๋ยวจะปลา
แล้วนี่
เจียวตัวดอกเจียว
ดอกกระเจียววันนี้สิไปปลาดอกกระเจียวอืมมึงเนี่ย
<laughs>
เต็มถุงแล้วครับ
เบิ่งดูคน เนี่ยยอดใหญ่ๆเนี่ย
เบิ่งยอดใหญ่ๆครับ ไป โอ้ เด็ดเอาตาหนีมันเนาะ เด็ดเอาตายอดอ่อนๆมาซะ
มันบ่โปงง่ายเด้
เอาบ่
แมน
โอ้มันหลุดแหละเอาเอาคือหลุดง่ายแท้
ห่วย <laughs> มันอ่อนเว้ย
อ๋อมันมันตั้งเป็นตาติดไว้ซื่อเนาะ
ตาติดขึ้นมามันอ่อน
โอ้มันหลุดแล้วครับนี่ ยอดซ้ำนิดก้อยนี่ ขออนุญาตเอาเด้อครับ <laughs> มันตั้งอ่อนเนาะ
แมน มันตรงอ่อนมันก็เลยอ่อน เบิ่งแต่เฮาเก็บซุ่มนี่มันก็ค่อยๆค่อยๆนี่เป็นหยัง
แทบไม่ดึงครับ มือไปสู้กับรุดก้อยรุดก้อยออกเลย เด้ โอ้เหลืออีกทุ่งสูงได้ป่ะนี่ อืม เบิ่งนะครับเต็มถุง เดี๋ยวกล้องเอาสูงก่อนบัดนี้
เดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อนนี่
ได้บ่
เดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อนได้ยังสิบ่ได้ ได้ได้ได้เบิ่งสิกล้องให้
บ่สิได้ปล่อยต้นมันจะดอก
เดี๋ยวยังอยู่
ปล่อยแล้วบ่
ดู โซ่กันนะจักบาทก่อนนะ
อ่า
งามแท้
ล้นถุง
ล่นละบ่นี่ดิ
แม่ล้นถุงครับคุณนะ เออบักหลายเป็นกิโลสองกิโลเกือบโลหนึ่ง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับเด้อ
นักเติบผมเด้อ โอ้ยอดไม้กันนักวันนี้เนาะ
โอ้ยมันหลายถ้ามันหน่อยมันก็บ่หนักเลย
ไป
ไป
ไอ้ โอ้สีล้นถุง จังไปเรียบไปดี
มึงดูเป็นไงพ่นนี่ เต็มถุงเลยนี่
โอ้ต้นเดียวบ่นะ
แม่น ก็เก็บมากับต้นน้ำทุ่มนั้นมันแนมเติมกันเหรอวะ มึงดูหด เต็มถุงเลย
ตื่มกันอีก ต้นเดียวแม่นบ่อยู่หั่น
แม่น ต้นเดียว
บ่ปานใดต้น
อ้าวต้นน้อย <laughs> บ่ใหญ่คือต้นนั่น
ไปนั่งทากัน
แม่น มันบ่หลาย
กินข้าวแล้วบัดนี้
แม่นเที่ยงละ
กินข้าวแล้วก็หาทางเมียแล้วบัดนี้
นี่ได้เจียวก็ได้เอ้า
หลังจากย่างปีนโน่นมาโดนเติบครับ ผลงานมื้อนี้ดอกกระเจียวเนี่ยได้ผักหวานครับมีดอกกระเจียวก็งามอยู่ครับ ผักหวานก็ได้สองต้นน่ะละงามกว่าหมู่ อันนี้ผมก็ได้ มันหยบลงก็ซื้อเด้อนี่
เออกะหังว่าดอกมันยุบผักหวานยามฮ้อนแดด
ถ้าไปใส่น้ำเขาก็หลายเติบอยู่
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวก็ได้ลวกนึงครับ มันหัวปีดอก
มึงดู หลายบ่
จักปลายเดือนหมดแล้วครับจังสีลาย
อืม
ผักหวานฮักกะอ้อดอกเจียวฮักกะลังขึ้น
แต่ผักหวาน
อันนี้ผักหวานอันนี้ได้มื้อนี้เด้อ
ผักหวานนี่งามอีหลี ไปจังใดก็ขอบคุณหลายๆครับ
อืม
มื้อนี้ครับมาเลี้ยงได้หน่อยนึงครับ แบกมาสาวอ้อมทีบมึงดอก ได้ตัดผักหวานนี่แหละ
หาผักหวานเนาะมื้อนี้บ่แม่นหาไข่มดแดง
ไปจังใดก็ขอบคุณหลายๆครับจังพอกันมื้อหน้าครับ
อืมขอบคุณพี่คุณน้องหลายๆเด้อ ที่ไปย่างตากแดดนำกันมื้อนี้
ฝนตกก็คือสีเย็นนี่ดอก
อืม
อืมอย่าสะลืมเด้อ
จังพอกันมื้อหน้าครับ
อืม
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
อืม
มื้อหน้าพุ่นละมันเย็นพุ่นละจังสิมาอีก
อืม ฮ้อนคักมื้อนี้
พักซะก่อนมื้อหน้าพัก มื้ออื่นพักเอ้า ไป อันนี้ของตากล้องครับ
โชว์นี่ให้โชว์นี่
ตากล้อง
นี่คือกันครับ
ตากล้องก็ได้คือกันติ
ไอ้พ่นแบ่งไห้ของญาติครับ ผมเมื่อสู่ยายแกงครับ
อืม